พูดย้อนกลับไปปริซึมสักหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นปริซึมที่เป็นพื้นที่ผิว ดูทีละหน้า ไม่ได้มีสูตรเฉพาะของพื้นที่ผิวของปริซึม ปริมาตรของปริซึมมีสูตรเฉพาะฉะนั้นอันไหนที่มันเริ่มต้นด้วยสูตรมันมีสูตรให้ใช้ก็เริ่มต้นด้วยสูตร อันนี้จะเป็นพื้นที่ผิวของทรงกระบอกมันก็จะมีสูตรให้ใช้ก็เริ่มต้นด้วยสูตรก่อน อ่ะฉะนั้นก็ พื้นที่ผิว ของ ทรง กระบอก เท่ากับ สอง พาย r คูณกับ r บวก h โดยที่ r คือรัศมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือ r รัศมี r ส่วน h คือสูง อันนี้ก็คือสูง h ส่วนไอ้ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวครูลองเขียนก่อนนะ ครูลองเขียนก่อนว่าถ้าครูเขียนสองคูณพายคูณด้วยรัศมีก็คือแปดแล้วก็คูณด้วย รัศมีกับส่วนสูงบวกกันเนี่ยแปดบวกสิบสี่เนี่ย ถ้าคิดอันนี้นี่มันจะมีเลขเจ็ดมาเกี่ยวข้องไหม แปดบวกสิบสี่ มันจะได้อยู่ยี่สิบสองอ้าวไม่มีเจ็ดมาเกี่ยวข้องนี่นะฉะนั้นเดี๋ยวพายครูก็ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ เอา อืมอย่างเงี้ยก็ดูตามความเหมาะสม สองคือสองพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ เอ่อรัศมีคือแปด แล้วก็ r บวก h ก็คือรัศมีแปดบวกกับสูงสิบสี่ อืม บอกครูครูเมื่อกี้นี่ไงถ้าครูใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดอย่างนี้นะ แล้วก็นี่มันมีแปดบวกสิบสี่ก็นี่ไงครูก็ตัดอย่างนี้สิปรับปรับไม่ได้ บวกมันต้องบวกกันก่อน เพราะว่ามันมีวงเล็บอยู่ นะเออ ไม่ได้นะการตัดเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวเลขที่มันคูณคูณหารนะดังนั้นนะถ้ามันมีตัวบวกขั้นอยู่เนี่ยต้องคิดบวกก่อนตัดไม่ได้ นะแล้วก็อืม อ่ะทีนี้ก็ เขียนเฉยๆนะ คูณแปดอันนี้ก็เป็นคูณยี่สิบสอง แล้วพอถึงตรงเนี้ย ส่วนใหญ่อะครูครูก็ไม่คิดเองหรอกครูก็จะกดเครื่องคิดเลขนั่นแหละเพราะมันมันมันเป็นตัวเลขที่มันเยอะอะ อย่างนี้ครูก็ขี้เกียจเสียเวลานะเพราะจริงๆหลักการที่สำคัญคือ เฮ้ยพื้นที่ผิวของทรงกระบอกมีสูตรนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขียนสูตรให้ถูกต้องแทนค่าให้ถูกต้องแล้วตรงคิดเลขเนี่ยไม่ซีเรียสแล้วแหละ อืมโอเคมันก็จะได้เป็นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าจุดสองแปดหน่วยเป็นอะไร ไอ้ที่ต้องเขียนเนี่ยจะได้รู้ว่าหน่วยอ่ะมันเป็นอะไรกำลังหาพื้นที่ผิวอยู่อ๋อถ้าพื้นที่ผิวเราก็ต้องเป็นตารางไม่มีความยาวกำกับก็เป็นตารางหน่วย โอเคนี่แหละ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกข้างบนเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่มัน ท่องแล้วมัน มันไม่คุ้นปากมันมีเยอะไปหน่อย นะใช้แบบนี้เร็วดีแต่หมายเหตุคือ อันนี้คือพื้นที่ผิวทั้งหมด ใช้สูตรนี้คล่องดี อ่ะโอเค เอาอีกทีนะ สองก็คือสองพายแล้วแต่กรณีพายบางทีก็ใช้ยี่สิบสองจุดเจ็ดบางทีก็ใช้สามจุดหนึ่งสี่ข้อหน้านี้เขาไม่ได้บอกมา ให้เราดูตามความเหมาะสม R คือรัศมี รัศมี บางคนมาปุ๊บเห็นสิบสี่ใช้สิบสี่เลย นั่นไงที่ครูบอกอ่ะบอกว่าเวลาพูดถึงรัศมี นะ ไม่ใช่ดาราตลกผิวเข้มๆไม่ใช่คนนั้นนะ รัศมีคือ จากจุดศูนย์กลางของวงกลมไปยังเส้นรอบวงเนี่ยแหละเขาเรียกว่ารัศมี ครูบอกแล้วว่ามันมีตัวแปรอะไร ให้ดูส่วนประกอบที่เป็นเส้นของตัวแปรนั้น รัศมีคือเส้นนี้ ฉะนั้นรัศมี R คือเจ็ด คุณเน้นเลยนะอย่าไปดูตัวเลขก่อนให้ดูเส้นส่วนประกอบเขาก่อน นะ บอกอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆโดนหลอกประจำนะอ้าวส่วน h คือสูงอันนี้ชัดๆเลยเนี่ยอันนี้คือสูง h ก็แทนค่าสูงกันแต่ก่อนอื่นเนี่ย L สองคือสอง พายค้างไว้ก่อน รัศมีคือเจ็ด แล้วก็ R บวก h ก็คือรัศมีบวกกับส่วนสูง โอเคนี่ไงเจอแล้วถ้าสมมติข้างหลังคิดมาเจ็ดบวกสองกลายเป็นเก้ามันมีเจ็ดอยู่ในผลคูณฉะนั้นไอ้ตรงนี้ควรใช้ยี่สิบสองคูณเจ็ด ก็ตัดกันได้อย่างนี้ เอออย่างที่บอก ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเออคำนวณมือไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้เพราะตัวเลขมันก็ไม่ได้เยอะนะถูกปะแต่เมื่อกี้ข้อเมื่อกี้คำตอบมันเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าจุดสองแปด แต่ก่อนที่จะคูณได้แล้วใส่จุดไปสองตำแหน่งเนี่ยมันมันมันคือถ้ามันเป็นผลคูณอย่างเงี้ยโห คูณกันได้เลขหกหลัก เลขสี่หลักยังพอทนถ้าเลขหกหลักครูก็ไม่คำนวณมือแล้ว เสียเวลา นะ อ่ะเมื่อกี้บอกแล้วว่าพายข้อนี้ควรจะใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเราก็แทนค่ากัน สอง คูณพาย ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ r r คือรัศมีรัศมีคือเจ็ด แล้วก็วงเล็บของ r บวก h ก็คือรัศมีบวกส่วนสูงรัศมีบวกสูงก็คือเจ็ดบวกสองบวกกันก่อนนะตัดเติมยังไม่ตัดนะ บวกกันได้ ได้เก้า โอเคทีนี้ก็ตัดกัน เนี่ยตัดเจ็ดหายแล้วก็เหลืออยู่สามตัว ถ้าเหลืออยู่สามตัวครูก็คูณคู่นี้ก่อนคูณได้ดีสี่สิบสี่คูณกับ สี่สิบสี่ก็ไปคูณกับเก้า เขียนเขียนให้ที่มันเยอะเขียนไว้ก่อน แล้วก็เก้าสี่สามหก เก้าสี่สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า แล้วก็ย้อนกลับดูจะเขียนหน่วยไงเฮ้ยพื้นที่ผิวนะพื้นที่ผิวตารางมาก่อน แล้วก็หน่วย เขียนอันนี้ก่อน พื้นที่ผิวของทรง กระบอก เอาสูตรที่ครูแปลงมาแล้วนะไม่ได้เอาสูตรตามเอ่อข้างบนชีตนะ สอง พาย r แล้วก็ r บวก h คือไอ้ตัวเนี้ยมันคือสูงจริงๆ อันเนี้ยมันคือสูง h แต่ตัวนี้ไม่ใช่รัศมีตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางจากขอบหนึ่งของวงกลมมายังขอบหนึ่งของวงกลมเนี่ยเขาเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางถ้าเป็นรัศมีเขาเอาแค่นี้ครึ่งหนึ่ง แค่นี้ซึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยหลายคนไม่ได้ผิดอะไรเอ่อรัศมี r มันก็คือ สามจุดห้า ก็ไม่ผิดอะไร แต่ถ้าเราเขียนแบบนี้นะ สองก็คือสอง เอาเอาพาย ค้างไว้ก่อน เว้นไว้ก่อน r ก็คือ สามจุดห้า อ่าแล้วก็คูณด้วย r ก็คือ สามจุดห้า แล้วบวกด้วยส่วนสูง h บวกส่วนสูง h ก็คือสิบ คือคือไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราใช้ สามจุดห้า แล้วเราต้องใช้ตรงนี้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะ สมมติครูยังเว้นไว้ก่อนยังไม่ใส่ อันนี้ได้ สามจุดห้า อันนี้บวกกันกลายเป็น สิบสามจุดห้า ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในแม่เจ็ดได้ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด มันจะได้ตัดกันได้นี่ไงคู่นี้ตัดกันได้ ใช้แม่เจ็ดนะ เจ็ดห้าสามห้านะแต่นี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็กลายเป็นศูนย์ห้า นี่ไง อืมแค่นี้แหละแค่นี้แหละเล็กๆน้อยๆ เห็นทศนิยมไม่จำเป็นต้องเป็นสามจุดหนึ่งสี่เสมอ โอเค พอถ้าใช้สามจุดหนึ่งสี่ปุ๊บโอ้โหสามหลักคูณกันตรงนี้นี่แค่สองเหลือแค่สองหลักเอง เนาะ อ่ะ อันนี้คือพวกหลักคำนวณเล็กๆน้อยๆแล้วก็เห็น ศูนย์จุดห้า เห็น ศูนย์จุดห้า ไปคูณกับสองก่อนเลย เพราะ ศูนย์จุดห้า คูณสองได้หนึ่ง คู่เนี่ยคูณกันได้หนึ่ง จะได้ไม่ต้องยุ่งกับมัน มันจะเหลือตัวเลขที่เราต้องใช้คือยี่สิบสองกับ สิบสามจุดห้า นี่ไงมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้แหละ เออนั่นแหละ ไอ้ที่เวลาครูให้คิดเลขอะไรเงี้ยมันคือถ้าถ้าเราคิดเองแล้วอะไรเงี้ย มันจะเกิดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งครูก็จะบอกเฮ้ยเกิดปัญหานี้ใช่ไหมถ้างั้นลองทำอย่างนี้สิมันง่ายขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่เคยคิดมาก่อนครูก็ต้องมานั่งสมมติเอาเออถ้าใครคิดแล้วเคยคิดแล้วก็จะนึกออกใครยังไม่เคยคิดก็ต้องนั่งนึกเอาแหละนะ ว่ามันเกิดจะเกิดปัญหานี้นะเกิดปัญหานี้นะ แล้วพอถึงตรงนี้ถ้าจะคูณเอ่อคูณมือมันก็คูณได้การคูณทศนิยมมีหนึ่งตำแหน่งนะ หรือสองตำแหน่งก็ตามนะถ้ามีทศนิยมในการคูณเอาเอาทศนิยมทิ้งไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวมาใส่ที่หลังถูกไหม อ้าวอันนี้จะได้สองห้าสี่สองสองหกสิบเจ็ดสองหนึ่งสองสามสองทีก็ตัวเลขเดิมนั่นแหละ ก็เป็นศูนย์เจ็ดเก้าสองใช่ไหมเช็คก่อน ใช่ แล้วพอคูณเสร็จปุ๊บมาก็เอาคำตอบมาใส่โป๊ะเข้าไปแต่อย่าลืมนะ ตัวที่เรามาใช้มันมีทศนิยมอยู่ ตำแหน่งเดียวก็ใส่จุดให้มันกลายเป็นหนึ่งตำแหน่งฮะแล้วจุดศูนย์อ๋อจุดศูนย์มาโอ๊ยสบายสบายถ้ามันเป็นจุดศูนย์ก็ทิ้งไปเลย นะไม่มีปัญหา โอเคแล้วก็หน่วยเป็นอะไรพื้นที่ผิวพื้นที่ครูก็ต้องต้องเน้นนะเดี๋ยวนี้พื้นที่หน่วยต้องเป็นตาราง หน่วย เนี่ยโอเค เนาะ